เท่าที่ทุกคนรู้ศพแรกตายในห้องขังคือทหารเกณฑ์เพิ่งกลับมาจากปลดประจำการวันแรกที่ได้ชีวิตพลเรือนกลับมา มาดมีมีอยู่บ้านแต่มีไม่ได้รอมาดแล้วมีผู้ชายคนอื่นนอนอยู่บนเตียงนาฬิกาเพิ่งจะตีสี่มาดอาศัยรถขนผักเข้ากรุงเทพรถถึงปากคลองตลาดตอนตีสี่มาดลงรถขนผักก่อนถึงปากคลองตลาดมาดเดินต่อเข้าบ้านนาฬิกาข้อมือบอกว่าเป็นเวลาตีสี่ไม่จำเป็นต้องปลุกเมีย นี่บ้านเขากุญแจบ้านก็ต้องเป็นของเขาเขาไม่เดินเสียงดังอยู่แล้วก็ทำให้มีประหลาดใจแล้วก็มีชายอื่นร่วมประหลาดใจกับมีเขาด้วย ในเวลาเช่นนี้ชื่อไม่จำเป็นต้องถามอีกต่อไปมาดอยู่ในชุดทหารดังนั้นรองเท้าจึงเป็นท็อปบูทท็อปบูททั้งคู่กระโดดลงบนท้องพายผู้ไม่ต้องการรู้ชื่อทำไมมาดถึงสวมท็อปบูทเดินมาถึงเตียงนะหรือก็เพราะเสียงบนเตียงทำให้มาดหมดอารมณ์ถอดยังไงล่ะ มีนั่งตาค้างอยู่บนที่นอนห่อตัวด้วยผ้าห่มไม่ร้องออกมาสักแอเอาเป็นว่ามีชิ้นส่วนชายไม่อยากรู้ชื่อให้พามายังหน้าบ้านโยนให้หมาหิวโซสี่ตัวเดินป้วนเปี้ยนอยู่หมาแย่งกันกัดกินโชคไม่ดีบ้านฝั่งตรงข้ามตื่นแล้วเห็นว่าเศษเนื้อกระจุยกระจายนั่นเป็นมนุษย์แน่ๆรีบโทรตามตำรวจตำรวจมาถึงตอนที่มาดกำลังบังคับให้เมียพูด จนบัดนี้เมียไม่ยอมพูดแม้แต่คำเดียวเธอมีเหตุผลเพียงพอที่จะไม่พูดวันถัดมามาดตายในห้องขังครึ่งชั่วโมงหลังจากกินข้าวภายหลังจึงรู้ว่ามียาพิษในข้าวที่มีมาดเอามาให้ผัวตัวเองตำรวจไม่รู้ว่าจะตามไปจับมีมาดที่ไหนเป็นคดีปิดไม่ลงไม่มีใครสนใจไม่เป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ไม่นานทุกคนก็ลืมไปเอง นี่เป็นคดีกินเหล้าเมาแล้วก็ชกต่อยกันอดีตทหารเกณฑ์ชกเปรี้ยงเข้าคางชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งไม่ร้องออกมาสักแอะอดีตทหารเกณฑ์หยุดชกกระทันหันเขย่าตัวคู่กรณีให้ตื่นขึ้นมายังหวังลมลมแล้งๆว่าคู่กรณียังไม่ตายตำรวจนั่งกินเหล้าอยู่ร้านข้างๆก็เลยลากตัวมาโรงพักโรงพักแรกที่ลากตัวไปนักเรียนอาชีวะสองโรงเรียนยกพวกตีกันห้องขังอัดแน่นด้วยนักเรียนอาชีวะโรงพักที่สองห้องขังไม่ว่างโรงเรียนคู่กรณีแยกมาขังที่นี่ขืนขังไว้โรงพักเดียวกันได้เปิดศึกในห้องขังกันพอดีโรงพักที่สามห้องขังโล่งตลอดขณะนั้นเวลาห้าทุ่มอดีตทหารเกณฑ์เรียบเรียงทางออกในสมองเสร็จไปแล้วคำพูดเรียงลำดับให้ตำรวจรับรู้ว่ายอมรับสารภาพผิดไปถึงศาลคำพูดอาจเป็นอีกอย่างเลยก็ได้ ตำรวจยัดร่างใส่ห้องขังให้ตำรวจโรงพักที่เกิดเหตุมาดำเนินคดีต่อก็แค่อาศัยฝากขังเท่านั้นเองนี่หว่าทำไมต้องขยันเกินเหตุ ว่าไงไอ้เขียว มีเสียงร้องทักอดีตทหารเกณฑ์ขึ้นมาท่ามกลางความมืดและเงียบแอลกอฮอล์ในเลือดโดนเผาหายไปทันทีผู้ถูกเรียกเหลียวมองรอบตัวทั้งห้องขังมีอยู่คนเดียวนี่หว่า เองไม่ได้คิดไปเองหรอกข้าเรียกเอง ผมบนหัวลุกทุกเส้นตั้งชี้โดชี้เดขึ้นท้องฟ้าเขียวยิ่งกว่าสติดีสติเตลิดไปไกลแล้วไกลจนเรียกกลับมาไม่ได้ เองนี่มันเฮงซวยจริงๆดันจำข้าไม่ได้ ในเมื่อสติเตลิดไปไกลปากก็เลยแข็งโต้ตอบอะไรไม่ได้เสียงในความมืดรำคาญแผดมาดังกว่าเก่า เองหยิ่งนักใช่ไหมข้าจะเอาเองไปอยู่กับข้า ห้องขังไม่เป็นเพียงความว่างเปล่าอีกต่อไปผีอดีตทหารเกณฑ์ปรากฏกายขึ้นมาวันที่ตายอยู่ในชุดทหารวันนี้ก็อยู่ในชุดทหารเขียวจำได้ทันทีก็อยู่หน่วยเดียวกัน แต่เป็นแค่แวบหนึ่งในความคิดการชี้นิ้วกลายเป็นการเข้าใจผิดดูเหมือนการชี้ด่ามากกว่าฝ่ายที่ตายไปแล้วยิ่งโกรธยิ่งเสียงฝ่ายนี้เค้นออกมาจากขากรรไกรที่แข็ง เอี้ยเอี้ย เพราะผีอยู่ในอารมณ์โกรธการแปลก็เลยกลายเป็นความเลวร้ายโต้ตอบมาว่า มึงด่ากูว่าเฮียอย่างนั้นหรอ เขียวยกมือห้าม เจตนาเลวร้ายของผีมองทุกอย่างเลวร้ายไปหมดผีไม่เห็นนิ้วทั้งมือเห็นแค่นิ้วกลางชี้โดเดออกมาจากกำปั้นไม่ใช่นิ้วกลางจากกำปั้นเดียวแต่เป็นสองนิ้วกลางจากสองกำปั้นเจตนาร้ายยิ่งเดือดพล่านพล่าน ผีแผดเสียง ไอ้เขียวมึงให้หำกูเลยหรือตั้งสองหำ การแกว่งมือห้ามโดนมองเป็นการแกว่งหำเยาะเย้ย ผีหมดความอดทนผีพุ่งเข้าใส่อดีตทหารเกณฑ์หน่วยเดียวกันเค้นคอยกลอยสูงขึ้นจากพื้น ร่างนี้ลอยอยู่ในอากาศจนถึงเช้าตอนตำรวจเดินมาดูห้องขังร่างนี้ยังลอยอยู่ตำรวจไม่ต้องจินตนาการอะไรให้โลกหวานแหววต้องเป็นผีแน่ๆตำรวจชักจุดสามแปดออกยิงใส่ความว่างเปล่าของอากาศกระสุนทั้งห้านัดเกาะกลุ่มฝังเข้าไปในผนังปูนไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นศพหล่นใส่พื้นอากาศว่างเปล่าเรียกเต็มปากเต็มคำได้แล้วว่าว่างเปล่าโดยสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นไม่นานเป็นที่รู้กันทั้งโรงพักด้วยว่าเห็นกันเยอะแล้วไม่เกี่ยงว่ากลางวันกลางคืนผีสองตัวปรากฏกายให้เห็นกึ่งมีเนื้อหนังกึ่งโปร่งแสง ประเด็นนี้อธิบายลำบากแต่ที่อธิบายง่ายก็คือหนึ่งใส่ชุดทหารแต่อีกหนึ่งไม่ ตำรวจไม่ยอมบอกผู้ต้องขังหรอกเรื่องนี้ต้องเสี่ยงดวงเอาเองใครมีโชคใครมีเคราะห์แต่ส่วนมากเป็นเคราะห์ซะมากกว่าตอนมืดอากาศสงบนิ่งหมาผอมโซหน้าโรงพักหอนนำเป็นการสร้างอารมณ์ทุกหมาพร้อมกันหอนประสานเสียงหอนท่อนแรกเป็นการ intro ดังนั้นต้องสั้นหอนท่อนสองลากยาวขึ้นมาอีกนิดเพื่อลากอารมณ์สยดสยองของผู้ตั้งใจฟังหอนท่อนสามนี่แหละของจริงมีท่อนฮุกสองครั้งก่อนจะลากเสียงยาวแล้วก็มาถึงท่อนที่สี่ของจริงยิ่งกว่าลากเสียงยาว ยาวแล้วก็ยาว ผีไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่นักหรอกโดยเฉลี่ยแล้วผีชุดพลเรือนมาก่อนปรากฏกายให้เห็นท่ามกลางความมืดร่างกึ่งกึ่งจะเปล่งแสงสลัวออกมาผีจ้องตรงเข้าใส่ผู้ต้องขังด้วยอารมณ์สงบนิ่งการตกใจปุ๊บปั๊บไม่ใช่ความสุนทรีผีต้องการให้ฝ่ายมนุษย์เข้าใจสายตาเขม็งมองว่าดวงตาประสงค์ร้าย เข้าใจไหมอารมณ์ตกใจต้องเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันแล้วเวลาแห่งการแสดงก็มาถึงมือผีทั้งสองข้างยกขึ้นร่างกึ่งกึ่งจะเปล่งแสงลอยขึ้นจากพื้นปลายเท้าเหยียดชี้ลงไม่ได้แตะพื้นขณะผีเคลื่อนตรงเข้าใส่ผู้ต้องขังผู้ต้องขังรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกเกือบเป็นน้ำแข็งของมือผีมันกำลังบีบคอผู้ต้องขังเอางี้แล้วกันผีในห้องขังไม่สามัคคีกันเลยต่างหากผีตัวสองปรากฏตัวขึ้น ผีในชุดทหารเขียวอื้อไปทั้งร่างเขียวทั้งลิ้นเขียวเข้าไปถึงในตา ผีตัวแรกชุดพลเรือนหมดความสนใจเหยื่อทันที ถ้าไม่มันจะถูกทำร้ายจากข้างหลังผีทั้งสองต่อสู้กันโดยมีผู้ต้องขังเป็นพยานการต่อสู้ครั้งนี้ถึงตายแต่ทั้งคู่ตายไปแล้วนั่นเป็นข้อขัดข้องทางเทคนิคในเมื่อทั้งสองต่างก็ตายไปแล้วการต่อสู้เลยไม่รู้จะยุติยังไงขึ้นอยู่กับเคราะห์หรือไม่ก็โชคเท่านั้นว่าผู้ต้องขังจะได้เห็นผีต่อสู้กันยาวนานขนาดไหนทั้งหมดนี้มนุษย์ได้แต่ยืนหลบหนีให้ห่างจากการต่อสู้แต่ห้องขังเล็กกระจึงนั่นแหละทั้งหมดที่ทำได้ ปริศนาโดนไขกระจ่างโดยชายสองคนหนึ่งดำสูงส่วนอีกหนึ่งขาวเตี้ยทั้งคู่สนิทกันเพราะการเป็นทหารเกณฑ์ทั้งสองสนิทกันแน่นแฟ้นแม้จะปลดประจำการแล้วเมื่อหนึ่งคนบอกว่ากูจะไปสสางบัญชีแค้นกับมันอีกคนหนึ่งก็บอกว่ากูไปด้วย ฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่ได้อยู่คนเดียวโดเดมีกองหนุนอีกตั้งห้าฝ่ายนี้ยังมีสัญชาตญาณทหารเก่าฝีมือการต่อสู้ไม่ได้ตกเอาเป็นว่าการต่อสู้กินเวลายาวนานจนเลี้ยวล้อของฝ่ายหกตามตำรวจมายาศึกฝ่ายหกต้องหามส่งโรงพยาบาลทั้งหมดฝ่ายทหารเก่ามีแค่แผลสดทิงเจอราดปิดพลาสเตอร์เท่านี้ก็พอเพียงแล้วหลังจากนั้นก็โดนยัดเข้าห้องขังฝ่ายหกปากเก่งตั้งข้อหาพยายามฆ่ากับฝ่ายทหารเก่าตำรวจบอกว่า เฮ้ยมันมากไปทะเลาะวิวาทก็พอแล้ว ในห้องขังมีผู้ต้องหาอยู่แล้วสามคนรวมทั้งสองคนก็กลายเป็นห้าตำรวจกลับไปพลิกตำรากฎหมายดูว่าจะเอายังไงกันดีกับคดีนี้ไม่ถึงชั่วโมงหมาผอมโซหน้าโรงพักก็หอนเป็นการ intro ช่วงเวลาบิ้วอารมณ์ผู้ต้องขัง ทั้งห้าไม่รู้เรื่องร่ำลือของโรงพักนี้เป็นคนแปลกถิ่นแต่เรื่องกลัวผีนี่ไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วโดยเฉลี่ยตามหลักสถิติคนส่วนมากกลัวผีแม้ทั้งชีวิตจะไม่เคยเห็นผีก็เถอะ ทั้งห้ายืนยันว่าหลักสถิติถูกต้องสองอดีตทหารกอดกันก่อนอีกสามเป็นโรคว้าเหวก็เลยกอดเลียนแบบอย่างน้อยก็อบอุ่นดีกลิ่นเหม็นตุยตุยกลิ่นอุ่นจิตไม่เป็นไรเพราะไม่ใช่ประเด็นหลักตอนนี้ทั้งห้องขังก็เลยมีแต่ก้อนกลมๆหัวมนุษย์โผล่ออกมาห้าหัวในอารมณ์หิวข้าวอาจจะมองเห็นเป็นลูกขนมจีบก็ได้ ขบวนการหอนของหมายังบิ้วอารมณ์ไม่ถึงพีคผีก็ปรากฏกายมาเลยโลกนี้ไม่เคยมีสูตรสำเร็จฉันใดผีชุดพลเรือนก็ไม่โผล่มาเป็นตัวแรกฉันนั้นผีในชุดทหารมาก่อนฝ่ายมนุษย์ไม่เพ่งพินิจหน้าตาผีหรอก วินาทีผีปรากฏกายคือวินาทีเดียวกับที่ทั้งห้าเอาแต่หลับตาปีเพื่อเป็นหลักประกันความปลอดภัยอีกหนึ่งมาตรการทั้งห้าก็เอาแต่ซุกหัวเข้าใส่กันทั้งห้าไม่ค่อยจะเหมือนมนุษย์แล้วมองเหมือนลูกขนมจีบเข้าไปทุกที ผีไม่เห็นหน้ามนุษย์มนุษย์ก็ไม่เห็นหน้าผีผีเลยได้แต่ลอยรอบลูกขนมจีบอยู่นั่นแหละจะหลอกด้วยมาตรการต่อไปยังนึกไม่ออกสถานการณ์เหมือนตำราไทยเก๊กปอรามาจารย์จางซางฟงเขียนไว้ว่า นิ่งสยบความเคลื่อนไหวแล้วผีตัวสองก็ปรากฏกายขึ้นมาตัวแต่งชุดพลเรือนไม่มีตัวอื่นหรอกทั้งโรงพักมีแค่สองผีเท่านั้นผีมาใหม่มันไส้ผีมาก่อนลอยวนอยู่ทำไมไม่เห็นทำอะไรสักอย่างสองผีมีคดีสาหัสสากรรจ์กันมาก่อนถึงไม่มีเรื่องนี้ยังไงก็ต้องสู้กันอยู่แล้วต่างฝ่ายต่างด่าใส่กันอารมณ์ค่อยๆบิ้วขึ้นมาทีละขั้นพอได้พีทั้งสองก็กระโดดเข้าใส่กันต่างฝ่ายต่างออกอาวุธชกต่อยกันตุบตับตายไปแล้วยังไงก็ไม่ตายอีก ลูกขนมจีบก็เลยคลายตัวออกหน้าไม่ต้องซุกใส่กันอีกตกลงว่าผีมันจะฆ่ากันมนุษย์ไม่เกี่ยวใช่ไหมสองอดีตทหารมองปุ๊บก็แหกปากปั๊บ อ้าวไอ้มากตามด้วย เฮ้ยไอ้เขียว สองผีหยุดกึกทันทีหันมามองหน้าฝ่ายมนุษย์เกือบจะพร้อมกัน ฝ่ายมนุษย์เห็นหน้าฝ่ายผีชัดๆก็แหกปากซัก เฮ้ยไม่ต้องสู้กันแล้วมึงทั้งคู่แยกแยกกันเลย สามผู้ต้องหาผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มองหน้าคิดเหมือนกันยังไงก็ยังเป็นผีเหมือนเดิมนั่นแหละ ทั้งสามไปกระจุกตัวตรงมุมห้องขังขออยู่ให้ไกลที่สุดแม้ว่าห้องขังกระจิตเดียวเสียงด่าดังขโมงโฉงเฉงลั่นห้องขัง ไอ้เฮียวันปลดประจำการมึงก็จะฆ่ากันตายเป็นผีไปแล้วก็ยังจะฆ่ากันอีกมึงดูกูกับไอ้ติงลี่สิไปไหนไปด้วยกันไม่เคยทิ้งกันกูไปตีกระบาลใครไอ้ติงลี่แหกปากกูไปด้วย เสียงแหกปากใส่กันดังลั่นจนตำรวจต้องย่องมาดูผิดวิสัยตำรวจเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งที่ผีปรากฏกายไม่ต้องครบสองตำรวจเป็นต้องหาเหตุไปอยู่นอกโรงพักกันหมดใครบอกว่าตำรวจไม่กลัวผีอย่าไปเชื่อมันตอแหลตำรวจรีบแจ้งไปรายงานผู้กำกับผู้หนีไปตั้งหลักห่างจากโรงพักร้อยเมตร ผู้กำกับครับรู้สึกว่าผีมันเจอเพื่อนเก่าแล้วครับผีหยุดกัดกันมันเจรจาฉันมิตร เช้าวันรุ่งขึ้นสองอดีตทหารได้ออกจากห้องขังไปเจรจาต่อรองกับผู้กำกับในห้องผู้กำกับมีกันแค่สามคนผู้กำกับย้ำแล้วย้ำอีกย้ำซ้ำๆซากๆว่า เพื่อนคุณทั้งคู่ไม่ตามมาห้องนี้แน่นะ สองอดีตทหารอยากจะแหกปากเรียกสองผีให้มาอยู่ในห้องผู้กำกับให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยการเจรจาต่อรองเปิดประเด็นโดยผู้กำกับว่า ฝ่ายหกนั่นยังอยู่โรงพยาบาลยังไงยังไงก็จะเอาข้อหาพยายามฆ่ากับพวกแกให้ได้เพราะฉะนั้นไอ้ข้อหาทำลายทรัพย์สินบุกรุกในยามวิกาลอย่ายกมากวนใจกันดีกว่า เรื่องมันก็แค่ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ผู้กำกับมาไซโคใช้จิตวิทยากับทั้งสองก็ไม่มีประโยชน์อะไรผู้กำกับต้องการอะไรก็รู้ๆกันอยู่ไอ้เรื่องตั้งข้อหาเนี่ยงานร้อยเวรเจ้าของคดีผู้กำกับควรแสดงความจริงใจกันดีกว่าผู้กำกับประเมินสถานการณ์ใหม่ทันที มันทหารเก่านี่หว่ามันไม่กลัวตำรวจคำพูดเริ่มต้นกันใหม่เป็น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันแกพาไอ้สองผีนี้ไปจากโรงพักแล้วคดีของแกทั้งสองจะกลายเป็นคดีทะเลาะวิวาทกันธรรมดาต่างฝ่ายต่างจ่ายค่าปรับคนละสี่ร้อยบาทต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันกลับบ้านแต่ฉันต้องการหลักประกันว่าสองผีไปจากโรงพักนี้อย่างถาวร ผู้กำกับได้หลักประกันดังว่าจริงๆคืนนั้นฝ่ายตรงข้ามทั้งหกโดนผีหลอกคาโรงพยาบาลต้องส่งญาติญาติมากองตรงหน้าร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าข้อหาพยายามฆ่ายกเลิกจะให้จ่ายเงินทั้งคู่ก็ยอมเพราะผีขู่ฆ่าทั้งหกผู้กำกับเจรจาต่อรองกับทั้งสองดำสูงขาวเตี้ย เอาล่ะนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนฉันจะเสกให้คดีของนายทั้งคู่หายไปจากโลกไหนๆสองผีก็ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วให้อยู่เป็นการถาวรเลย ดำสูงขาวเตี้ยก็ตอแหลให้ผู้กำกับพอใจไปอย่างนั้นเองนี่สหายสงครามไม่ใช่หมอผีผู้กำกับเคยตามหมอผีมาแล้วแต่ทำไม่สำเร็จแล้วสหายสงครามมีแค่ลิ้นกับน้ำลายเนี่ยนะพูดให้ตายยังไงสองผีไม่เชื่อหรอกสองผีแค่ไปเปลี่ยนบรรยากาศที่โรงพยาบาลเดี๋ยวมันก็กลับมา เพิ่งจะรู้จากปากผู้กำกับเองเนี่ยนะว่าสองผีไปอาละวาดที่โรงพยาบาล